ปีนี้จะสาหัสหน่อยนะ เรื่องความร้อนนะ วันนี้คลื่นความร้อนพุ่งไปถึง 50 องศานะ บางที่นะ ตัวอุณหภูมิมันไม่เท่าไหร่หรอกนะ เวลาเราวัด โดยเทอร์โมมิเตอร์อาจจะอยู่สัก 36 37 นะ แต่ร่างกายที่รู้สึกได้เนี่ย ที่มันพุ่งไปถึง 50 นะ ก็จะเป็น heat stroke เอาง่ายๆนะ ดูข่าววันนี้มองโกเลียนี่หนาวถึงลบ50 องศา นะสัตว์ตายไป 2 ล้านกว่าตัวแล้วตอนนี้นะ ก็เรียกสภาวะซูส นะ ไอ้ซูสนี่ก็จะมีอยู่2อย่างก็คือหิมะตกหนักหนาวจัด กับอีกอย่างนึงคือไม่มีหิมะตกแต่ว่าหนาวจัดเหมือนกันจนกระทั่งหญ้าตายหมดนะ กลายเป็นสีแดงไปหมดเนี่ย เรียก white soot red soot เนี่ยนะ มองโกเลียเจอหนักนะ สัตว์ตายเยอะๆก็แปลว่า นะเกษตรกรก็จะสาหัสนะ พวกคนเลี้ยงสัตว์ทั้งหลายก็จะแย่ไปด้วย นะ ปัญหาคือตอนนี้พอมันแล้งยาวๆเนี่ยนะ มันทั่วโลกนะตอนนี้ถ้าไม่น้ำถ้าไม่พายุก็น้ำท่วมไม่น้ำท่วมก็ แล้งจัดนะ ไม่ก็หนาวจัดเนี่ยนะ สิ่งที่จะตามมาคือเรื่องของอาหารแล้วทีนี้ นะวิกฤตอาหารนะ ข้าวยากหมากแพงนะ คนจะสาหัสยิ่งกว่านั้นอีกนะตอนนี้นะ ไอ้พวกที่รบกันก็รบกันไม่เลิกไม่ลาดี นะ เนี่ยโลกเป็นอย่างนี้นะ ทำลายกันอยู่เงี้ยอยู่ ตลอดเวลานะ เราเห็นข่าวในเมืองไทย นะ วันกระเทยผ่านศึกอะไรเขาเนี่ยยกกระเทยยกพวก ตีกัน อะไรก็ไม่รู้นะมีแต่เรื่อง ไม่ได้เรื่องได้ราวทั้งนั้น นะ มันถ้าเราไม่เร่งภาวนานะ โลกมันจะวิกฤตขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ย นะ ภาวนาเพื่ออะไรเพื่อที่จะต้องไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแค่นั้นนะ ลงมือฝึกตัวเองไป อย่างเมื่อเช้าเราสวดกันเรื่องของ อานาปานสตินะ อานาปานสติถ้าทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็ทำให้ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดก็บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์แล้ว วิชาวิมุตติก็บริบูรณ์เงี้ยนะ เราก็จะงงอ่ะแล้วมรรคแปดไปอยู่ตรงไหน นะ เพราะส่วนมากก็จะมีเรื่องของการเจริญมรรคนะมรรคนี่เกี่ยวเนื่องกับอะไรเยอะแยะไปหมดนะ อย่างเช่น นะ การที่จะ ล้างกรรมอย่างเงี้ยนะ การที่จะล้างกรรมให้กับตัวเองได้นะ ก็โดยการเจริญมรรคอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเรื่องของมรรคก็เป็นเรื่องของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอยู่แล้ว นะ ก็กล่าวถึงเรื่องมรรคไว้เยอะแยะ นะในบางพระสูตรเองเนี่ยพระเจ้าตรัสว่าตัวโพชฌงค์เจ็ดนั่นแหละก็คือมรรคแปด นะใช้แทนกันได้นะ มรรคแปดนั่นแหละใช้แทนโพชฌงค์เจ็ดนะโพชฌงค์เจ็ดนี่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ นี่พอเราไปดูองค์ธรรมของโพชฌงค์ นะ สติธรรมวิจยะ วิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาเจ็ดตัว นะ มันส่วนมากก็จะมีอยู่แค่เรื่องของ นะสมาธิและปัญญาทั้งสองตัวเนี่ยนะ ไม่มีเรื่องของศีลอยู่ในโพชฌงค์เจ็ดนะ แต่ว่าพอไปดูในมรรคมันมีทั้งศีลสมาธิและปัญญาอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็กล่าวมาตั้งแต่ นะสติปัฏฐานสี่แล้วนะตัวสติปัฏฐานสี่เองก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิเหมือนกัน นะ ตัวสัมมาสติก็อยู่ในกลุ่มของสมาธินะหรือ นะอธิจิตตสิกขานะถ้าพูดภาษาพระหน่อย นะฟังดูแล้วก็โอ้เยอะแยะไปหมดสับแสง เอาง่ายๆคือ นะก็เรื่องของศีลสมาธิปัญญานี่แหละนะจะเป็นเครื่องมือในการ ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง นะในขณะที่เรา นะสวดมนต์ก็ดีในขณะที่เรา มีสติรู้ในชีวิตประจำวันอยู่ก็ดีนะก็เรียกได้ว่าเป็นการเจริญองค์มรรคอยู่แล้วในตัวนะ ในขณะนั้น กายวาจาก็ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขานะ มันมีศีลของมันอยู่แล้วในตัว นะพอมีสติอยู่นะจิตก็เป็นปกตินะสังเกตดูเถอะ นะ อย่าคิดว่าเอ๊ะเราไม่เห็นมันเกี่ยวอะไรกับศีลตรงไหนเลยเงี้ย นะที่จริงแล้วในเรื่องของศีลเนี่ยจะเกิดขึ้นมาได้มันเริ่มมาจากสติสัมปชัญญะ นะ ศีลภายในนะไม่ใช่ศีลภายนอกนะ พอมีสติรู้ทันเนี่ยก็นั่งสมาธิอยู่ยุงมันกัด เนี่ย เราก็จะรู้สึกรับรู้ได้ไหม เจ็บรู้ว่าเจ็บ นะ มันไม่เผลอตบนะแต่ถ้า โดยปกติของเราเนี่ยถ้าเราไม่มีสติอยู่เนี่ยพอคันมันก็มือก็ไปแล้วนะโดยสัญชาตญาณ ของมนุษย์เนี่ยนะ พอรู้สึกเจ็บเนี่ยมันก็กระโดดหนีแล้ว อะไรเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติล้วนๆนะ ทีนี้พอมีสติสัมปชัญญะขึ้นมาเนี่ยสติสัมปชัญญะจะเข้าไปรู้ก่อน นะพอจะ เงื้อมือตบยุงเงี้ยนะมันก็รู้ทันซะก่อนแล้วนะก่อนที่มันจะตบมันก็ไม่ตบซะแล้วเงี้ย นะ อันนี้เป็นเรื่องของศีลใช่ไหมสติสัมปชัญญะเองเนี่ยพอมันเกิดขึ้น นะมันช่วยรักษา จิตนะไอตัวจิตเองเนี่ยก็ไปควบคุมกายกับวาจาอีกทีนึงนะ มันพอมีสติสัมปชัญญะศีลก็สมบูรณ์ พอศีลสมบูรณ์ก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจอย่างเงี้ยนะ ไม่มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลไม่มีเรื่องให้ต้องฟุ้งซ่าน นะจิตก็มีความสุขนะจิตก็เป็นพื้นฐานความสุขเองก็เป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิอย่างเงี้ยนะ ถ้าจิต มันร้อนรนกระวนกระวายนะสมาธิมันเกิดไม่ได้นะ มันพื้นฐานของสมาธิฐานของสมาธิเองก็คือความสุข แต่ความสุขจะเกิดได้ก็เพราะมีศีลนี่นะมันเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดนะ ทีนี้พอจิตเป็นสมาธินะ ในตัวสมาธิเองก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะมันก็มีปราโมทย์ปีติปัสสัทธิ สมาธินะมันเกิดอยู่ด้วยกันนะ พอมีสมาธิเกิดขึ้นนะการเข้าไปพิจารณาดู รู้อารมณ์ต่างๆก็ง่ายขึ้นนะปัญญาก็ทำงานได้ง่ายอย่างนี้ตอน นะ ตัวปัญญาคือตัววิปัสสนา นะ ในพอมันมีตัว ปัญญาเกิดขึ้นนะเขาก็จะเริ่มตัวปัญญาก็จะเริ่มจากยถาภูตญาณทัศนะคือรู้ตามความเป็นจริงแล้ว นี่ถ้าจิตไม่มีสมาธิหรือจิตไม่ตั้งมั่นเนี่ยไอ้การที่จะเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงก็ยาก รู้ตามความเป็นจริงคืออะไรก็คือรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่รูปและนามเนี่ยนี่คือรู้ตามความเป็นจริง นะก็เห็นนะอ๋อมันก็แค่เพียงรูปและนามแค่นั้นเอง นะที่กำลังทำงานอยู่อย่างนี้นะ ก็เห็นถึงความสิ้นไปเสื่อมไปนะก็เรียกขยะญาณ นะขยะญาณเนี่ยนะ เห็นถึงความสิ้นไปคือเห็นถึงความเกิดขึ้นดับไปของรูปนามที่มันเกิดขึ้นนะ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแต่เกิดดับเกิดอยู่อย่างนั้นนะพอเกิดความเกิดขึ้นดับไปก็เบื่อหน่าย นะ นิพพิทาเกิดขึ้นนะเบื่อหน่ายเกิดวิราคะตามมานะคลายกำหนัด นะ แล้วก็วิมุตตินะหลุดพ้นจากความยึดถือ นะหลุดพ้นจากความยึดถือผิดๆว่า รูปนามนี้เป็นตัวตนอย่างนี้นะตอนเป็นตัวกูของกูนะ อันนี้คือสภาวะที่มันจะเป็นนะเวลาเราภาวนา นะอันนี้กล่าวไว้ในพระสูตรนะ นี่เป็นวงจรแห่งความสุขนะวันนี้ไม่ได้พูดถึงนะเพราะว่าเนื้อหามันเยอะ ในช่วงที่บรรยายให้โยมฟังนะ เพราะถ้าเราไม่หมั่นสังเกตดูตัวเองก็จะเห็นสภาพธรรมอย่างเงี้ย นะ ปัญหาของเราก็คือบางทีพอความสุขเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นแล้วมันไปต่อไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้เห็นตามความเป็นจริง ไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงว่านะ สภาวะทั้งหลายที่มันกำลังเกิดขึ้นทั้งทางกายและทางใจล้วนแล้วแต่เกิดดับเกิดดับอยู่ นะ ไม่ได้เห็นทั้งความสิ้นไปเสื่อมไปของมันนะ พอไม่เห็นมันก็ไปต่อไม่ได้นะก็จะหยุดอยู่แค่นั้น นะก็ต้องเริ่มจากยถาภูตญาณทัศนะนะ เห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นแค่เพียงรูปนามเป็นเพียงธรรมชาติล้วนๆ นะที่กำลังเกิดดับอยู่แค่นั้นเอง นะอันนี้ก็ไปหมั่นสังเกตนะ ถ้าเราสังเกตเห็นอยู่บ่อยๆก็จะทำให้ นะปัญญาเขาทำงานได้ง่ายขึ้นนะ มันปัญญาก็มีอยู่หลายระดับนะปัญญาก็ระดับตั้งแต่เริ่มจากระดับเห็นตามความเป็นจริง นะต่อไปก็จะเป็นปัญญาในระดับถึงเห็นถึงความสิ้นไปเสื่อมไป แล้วก็เป็นปัญญาในระดับที่ มันเป็นเรื่องของความวิมุตติหลุดพ้นนะทีนี้เนี่ยปัญญาทั้งนั้นนะฮะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็เป็นตัวปัญญา นะปัญญาที่ไปเห็นว่าไม่มีอะไรน่าเอาน่าเป็นสักอย่างไม่มีอะไรน่ายึดถือสักอย่างก็เกิดความเบื่อหน่าย เกิดความคลายความยึดถือคลายกำหนัดคลายความเพลิดเพลินพอใจยินดีนะก็เรียกวิราคะ นะ แล้วก็หลุดพ้นจากความยึดถือแค่นั้นเอง แล้วก็มีปัญญาอีกระดับนึงคือ รู้ว่าบัดนี้หลุดพ้นแล้วนะ ไม่ต้องไปถามใครที่ไหนทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องไปให้ครูบาอาจารย์ที่ไหนมารับรองให้ว่า ปฏิบัติไปถึงขั้นไหนแล้วนะไม่ต้องนะ ท่านที่ท่านหลุดพ้นแล้วเนี่ยท่านรู้ด้วยตัวของท่านเอง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะหน้าที่ของเราก็แค่ ฝึกฝนให้มันต่อเนื่องไปแค่นั้นแหละ แล้วก็อย่าใจร้อนนะใจร้อนก็ไม่ได้ นะถ้ากำลังของสมาธิไม่มากพอสติไม่มากพอปัญญาไม่มากพอก็ยังไปต่อไม่ได้ นะไปต่อไม่ได้ก็แปลว่ามันจะ หมดวาสนาอยู่แค่นี้นะแต่ว่ามันกำลัง นะสอบสวน ทวนผลอะไรของมันอยู่ในขณะนี้นะ มันกำลังพิจารณาไตร่ตรองของมัน นะอย่าที่ของเราคืออย่าหยุดแค่นั้นแหละจะทำอะไรอยู่ก็อย่าหยุด เร่งก็ไม่ได้นะ ผลไม้ยังไม่ทันแก่ดีเด็ดเอามาบ่มมันก็ไม่อร่อย นะถ้ามันสุกแล้วมันหล่นเองเนี่ยนะ มันเป็นอย่างนั้นไอ้เรื่องมรรคผลนิพพานก็เหมือนกันเร่งก็ไม่ได้ ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้พูดง่ายๆอยากพ้นทุกข์ก็ยิ่งทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ นะเพราะมันทำงานด้วยตัวตัณหานะตัวอยากที่มันทำงานอยู่ นะเพราะฉะนั้นนี้ก็ไปสังเกตดู ค่อยๆฝึกรู้ฝึกดูอย่าใจร้อน นะปล่อยเขาทำงานไปนะเพราะว่า ในการที่จะไปสู่มรรคผลก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเดินไปเอาดื้อๆงั้นนะไม่ใช่ตัวปัญญาก็เป็นตัวดำเนินไปก็เรียกเป็นปฏิปทาของจิตนะ พอเห็นช่องทางนั้นมันไปของมันเองถ้ามันยังไม่เห็นทางมันก็ยัง ค้นคว้ามันอยู่อย่างนั้นแหละนะพินิจพิจารณาเนี่ยเป็นธรรมวิจัยนะวิจัยธรรมมันอยู่อย่างนั้น นะค่อยๆวิจารณ์วิจัยอะไรมันไปเองปล่อยเขาทำงานไป นะ ดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรซะเลยทีนี้ปัญหาก็คือถ้าเราไม่ฝึกให้ต่อเนื่องก็จะถอยหลังละ นะ แต่คำว่าฝึกต่อเนื่องไม่ได้แปลว่าจะต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิทั้งวี่ทั้งวันนะ คือการมีสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่องนะเมื่อวานก่อนอธิบายให้ฟังแล้วว่า ในการที่จะต้องนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้านี่มันอยู่แค่อานาปานสติปัปพะแค่นั้น นะที่เหลือนี่ก็คือดำเนินชีวิตประจำวันเลย รับรู้ไปตรงๆเลยนะ กายเป็นยังไงใจเป็นอย่างไรนะสังเกตดูไปตรงๆแค่นั้นเอง นะ จะทำอาชีพอะไรอยู่ก็สามารถที่จะมีสติระลึกรู้ได้ทั้งนั้น อย่าไปวิ่งหนี นะงั้นผู้เจ้าคงไม่ตัดทั้งเรื่องของสัมมาชีวะไว้หรอกใช่ไหม เดี๋ยวก็แปลว่าให้ทำงานทำการประกอบอาชีพที่มันสุจริต นะอันนี้ต้องเกิดร่วมด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีสตังค์เอาไว้เลี้ยงชีวิตตัวเองอยู่รอดได้มันถึงจะปฏิบัติธรรมได้ไม่มีตังค์มันจะไปอยู่ได้ไง นะ ยิ่งแต่เป็นผู้หญิงยิ่งยากใช่ไหมล่ะ อย่างนั้นมาบวชชีอยู่วัดแต่บวชชีก็ไม่ใช่จะง่าย <laughs> แต่ไม่มีตังค์นี่ไม่ใช่จะง่ายนะโยมที่มาทำบุญก็ไม่ค่อยจะทำบุญก็ไม่ชีเท่าไหร่นะ นานๆจะมีโผล่มาสักรายนะ มาทำบุญก็มาทำบุญกับพระนะ ที่มาทำบุญกับพระก็ไม่ใช่ว่าพระก็จะปฏิบัติได้ง่ายนะ <laughs> นะกิเลสมารเยอะแยะไปหมดนะอีลุงตุงนังนะ ราคะมั่งโทสะมั่งอะไรไปตามเรื่องที่มันเบียดเบียนอยู่เนี่ยนะ คิดว่าเอ๊ะถ้าพอไม่ต้องทำมาหากินมันก็จะปฏิบัติง่ายนะ ไม่ใช่นะต่อให้ไปอยู่ในถ้ำในป่าที่ไหนก็ช่างอยู่คนเดียวมันก็วุ่นวายของมันอยู่งั้นแหละสภาพจิตนะ นึกคิดปรุงแต่งไปตามเรื่อง เพราะถ้าเราทำงานไปด้วยดูแลครอบครัวไปด้วย แถมปฏิบัติธรรมได้ด้วยนี่ถือว่าเจ๋งของจริง นะ เก่งจริงเพราะอะไรเพราะว่ามันมีอารมณ์กระทบทั้งวันให้เราได้เรียนรู้ศึกษา มาอยู่วัดจะมีอารมณ์อะไรกระทบเนี่ย นะ อยู่เงียบๆไปวันวันหนึ่ง วันหนึ่งก็ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกับใครสงบดีนะไอ้สงบดีบางทีไม่ได้เรื่องอะไรแล้วเพราะมันไม่ค่อยมีอารมณ์กระทบ นะ อย่างมากก็นั่งคิดนอนคิดอะไรไปตามเรื่องแค่นั้นนะ ทีนี้พอมีอารมณ์กระทบเนี่ยมันไม่มีตัว สมาธิปัญญาอะไรไอ้ตัวปัญญาโดยเฉพาะตัวปัญญาก็ไม่ค่อยจะทำงานสักเท่าไหร่ อย่างมากก็สงบอยู่แค่นั้นนะสมาธิเกิดดีสงบดี สงบดีก็เหมือนกับนั่งพักอยู่กับที่นะ กำลังเดินทางเหนื่อยแล้ว แวะข้างทางศาลาพักร้อนมีนอนเล่นซะก่อน นะ พอเห็นว่านอนเล่นเนี่ยมันก็สบายดีเลยไม่ไปไหนมาไหนอยู่ตรงนั้นเลยทีนี้นะอย่าคิดว่ามันจะดี นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเดินทางไปเนี่ยมันก็ได้เรียนรู้นะมันมีหนามอยู่ตรงไหนมีตออยู่ตรงไหนมีหินตรงไหน มีหลุมอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะ มันมีกี่แยกกี่ทางอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดการสำรวจเรียนรู้กันมาเอง นะเพราะฉะนั้นเร่งร้อนก็ไม่ได้ นะค่อยๆศึกษาเรียนรู้ดูไปนะ วันนี้สวดมนต์ มึนหัวทั้งวันเลยวันนี้ บรรยายไปก็ลิ้นพันกันไปบางที